มื้อนี้ LT Vision พามาเบิ่งกายกรรมจากประเทศจีนเด้อมื้อนี้กายกรรมประเภทนี้เรียกว่ากายกรรมต่อเก้าอี้เด้อมาเบิ่งกันอ้าวเพิ่นจะใส่ขวดเนาะวางเป็นฐานเนาะอ๋อวางเป็นฐานแล้วอ้าวเฮ็ดจังไดต่อเฮ็ดจังไดต่อเบิ่งกันเบิ่งกันเด้อ อ้าวอ้าวอ้าวโอ้จะเฮ็ดจังไดเนาะ มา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  อ้าว อ้าวเฮ็ดจังไดต่อเฮ็ดจังไดต่ออ้าวมาเบิ่งมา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 
การเบิ่งกัน
โอ้ต่อเก้าอี้เนาะ เอาเก้าอี้ มาวางตรงเทิงของขวดเนาะเอาเอาเอาเบิ่งกันโอ้วางตรงเทิงโอ้จะเฮ็ดได้บ่นี่ เอาเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้บ่ มา โอ้เป็นตาเสียวแท้เนาะ เอาเอาเอา ได้จังไดต่อเนี่ย เฮ็ดจังไดต่อ เฮ็ดจังไดหวะโอ้ เหยียบขึ้นบนเก้าอี้เลยเนาะ อ๋อ โอ้ โอเคโอเค ฮะ เอาอีกตัวบ่ เอาเอาเอา เอาเฮ็ดจังไดต่อเอา เก้าอี้มาต่อกันเนาะ เอาเอา สิขึ้นได้บ่นี่ เอาเอาคอยคอยยางคอยคอยโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โห โอ้คอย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 เด้อ โอ้โอเคโอเค อีกตัวหนึ่งบ่ มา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 อีกตัวหนึ่ง ไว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  เอาเอาคอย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 เด้อ เอาเอาเอาคอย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  โอ้เอาเอา ได้บ่นี่ ได้บ่ได้บ่ได้บ่ โอ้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  สูงแท้เนาะเอาเอาโอ้ อีกตัวหนึ่งบ่โอ้ยังบ่พอใจเนาะ เอาเอาเอามา ไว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  เอาเอาค่อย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 เด้อเอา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 โอ้ โอ้ ฝีมือหลายแท้น้อ บักหนุ่มนี่ เอา คอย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  เอา ยืนได้บ่ โอ้ ฝีมือฝีมือฝีมือ โอ้อีกตัวหนึ่งบ่เอาโอ้ย พอแล้วบ่ เป็นตาเสียวแท้น้อ เอา ได้บ่ได้บ่คอยคอย เอา โอ้ ต่อตรงขาบ่ ขาต่อขาเนาะเอา จะได้บ่ นี่มาเบิ่งกันเบิ่งกัน โอ้โยกบ่โยกบ่โอเคเนาะ เอา ค่อยๆเด้อ โอเคโอเค โอ้เก่งหลายแท้เนาะ โอเค ยืนได้บ่ ยืนได้เนาะแต่อย่าย่างเนาะ <laughs> โอ้เก่งหลายเก่งหลายเก่งหลายอีกตัวบ่ ว้า อีหลีบ่อีกตัวเอา มาเบิ่งกัน โอ้สิเฮ็ดได้บ่นี่ หลายตัวแล้วบ่ 1 2 3 4 5 6ตัวละ โอ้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 คอยคอยเด้อ เอา เฮ็ดจังใดล่ะทีนี้ เอามาเบิ่งกันเบิ่งกัน จะเฮ็ดละ เอา ได้บ่ เอา โอ้ โอ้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 โอเคเลยโอ้ โอ้ยเก่งแท้น้อ บักหามเอ้ย เอาพอแล้วบ่ พอแล้วเนาะ โอ้ โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมพอแล้วบ่ พอเนาะพอเนาะ โอเคโอ้อะ อีกตัวบ่ ห่วย โอ้ยเฮ็ดจังใดเนาะ เอามาเบิ่งกันเบิ่งกัน ค่อยๆเด้อ ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเฮ็ดเด้อ สิได้บ่ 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 โอ้ ได้ ได้เนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอด กายกรรมจากเมืองจีนเด้อ เอ้ย ออกกำลังกายให้เบิ่งเนาะ ออกกำลังกายให้เบิ่งเนาะ ค่อยๆ ย่อ ค่อยๆ ย่าง ค่อยๆ นั่งเด้อ โอ้ สุดยอด สุดยอด โอเค โอเค พอแล้วเนาะ <laughs> โอ้ย ห่วงแท้เนาะ โอ้ เหงื่อตก จ๊อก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 เนาะ โอ้ ฮ้อน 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 เอา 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 พอแล้วบ่ ยังบ่พอ เอา จะเฮ็ดจั่งใดต่อเนาะเนี่ย เอา อ๋อ จะขึ้นแล้วเนาะ เอา เอา ออกกำลังกาย เอา เอา เฮ้อ แหวะ เฮ็ดจั่งใดต่อละเนี่ย โอ้ย ระวังเด้อ โอ้ย ข่อยสิย้านแทนเจ้าเด้อ โอ้ย ย้านแท้เนาะ ย้าน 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 เฮ้ย โอ้ ค่อยๆ เด้อ โอ้ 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 โอ้ย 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 ค่อยๆ เฮ็ดเด้อ เอา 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 อึ๊บ เอา เอาบ่ เอาเลยบ่ เอาแล้วบ่ เอา โอ้ย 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 สุดยอด โอเค โอ้โห เก่งหลายแท้ อ้อ ปรบมือ ปรบมือ โอ้ ใช้ตีนตบแล้วเนาะ <laughs> เอา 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 โอ้โห พอแล้วเนาะ <laughs> เออ เฮ็ดจั่งใดต่อละทีนี้ เอา เอา เฮ็ดต่อบ่ อีกตัว อีกตัวหรืออีกเทื่อบ่ <laughs> เอา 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 เฮ็ดจั่งใดหวา โอ้ย ย้านแท้เนาะ โอ้ย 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 เฮ็ดมือเดียวเนาะ เก่งหลาย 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 โอ้ เออ โอ้ สุดยอด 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 กายกรรมเนาะ ต้องฝึก โอ้โห ต้องฝึกมาเป็นแรมปีเนาะ เด็กน้อยอย่าเฮ็ดตามเด้อ โอเค โอเค โอเคแล้วเนาะ โอเค เมือบ้านแล้วเนาะ <laughs> โอเค โอเค อ๋อ เสร็จแล้วบ่ โอเค ยอดเยี่ยมเนาะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยค่ะ และนี่ก็คือจางไอ้หยุนราชาแห่งกายกรรมจีนจากมณฑลเหอเป่ยประเทศจีน โอ้โห สุดยอดมาก
สบายดี สบายดี.